สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ2
หน้าเขาผมยาวๆมานอนผมน้ำยำน้ำยำน้องเพชร
ถึงได้ดูก่อนโอเค
สวยจังคะ
สวยจังค่ะอ่ะติดนี่นี่นี่
เรา ปั๊ม ที่คุณมาสวดสองจุด
เข้ากี่จุดเลย แค่สองนะโอเคไหมสองหรือสามหรือสี่
ที
สี่เลยเหรอคะ
ค่ะ แล้วผมแบบยาวหน่อย
โอเค
ผมยาวของอะไร
นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวแม่จุดให้ ดูกล้องดิเอาของ ตรงนี้นะลูก
ก็หนูไม่ยาว สองจุดเลย
เอาแค่สองจุดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวชื่อกันนี้
ไม่ใช่เอากี่จุดคะ
จุดค่ะ
โอเคสองจุดนะสองจุดพอเนาะแล้วติดใช่ไหมคะ
จิค่ะ
ติดค่ะนี่โอเคสองจุดนะคะ
ยังค่ะ
นี่ดูดูนี่ดูดูดูกล้องก่อนนะสองจุดแล้วหนูไม่มี
สองจุดแล้วยังไม่สองจุดเลย
สามเหรอ
สาม
โอเคอย่างนี้ว่าสองจุดนะ
ถึงจะไปผมแล้วนะยาวเลยผม หน้าเขาผมยาวยาวมานอนผมน้ำยำน้ำยำน้องเพชร
ถึงได้ดูก่อนโอเค
สวยจังคะ
สวยจังค่ะอ่ะติดนี่นี่นี่ เอาสีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
เอาสีแดงเออ อยู่ เฉยๆติดตรงนี้เลยไหมคะ เอาสีอะไรอีกคะ
เอาสีนี้ค่ะ
เยอะเลยค่ะ
เอาสีไหนดีคะ นี่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ สีนะเอาสีคะ
นี่ค่ะ
สีพิงค์นะคะ
เฮ้ ใครจะปะ
ดึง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 
นี่คือแล้วก็แล้ว
ไหนดูสิ
ที่ผมแล้วก็แล้ว ผมยาวขึ้นแล้ว
ดีใจไหมคะ
นี่ก็ผมยาวขึ้นแล้ว
ใช่ผมยาวขึ้นแล้ว
ให้เราใจแค่ให้คุณเพื่อนแล้ว
อ๋อ ตามเพื่อนแล้วเหรอ
ใช่ใช่
สวยไหม
สวย เรา ที่คุณมาสวย
เอากี่จุดนะ
สองจุด
แค่สองนะโอเคไหมสองหรือสามหรือสี่
ที
สี่เลยเหรอคะ
ค่ะ แล้วผมแบบยาวหน่อย
โอเค
ผมยาวของอะไร
นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวแม่ติดให้ ดูกล้องที่ไหนผม ผมยาวไหมลูก
ก็หนูอยาก สองจุกเลย
เอาแค่สองจุดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวชื่อกันนี้แบบ
ไม่ใช่เลยเอากี่จุดคะ
จุกค่ะ
โอเคสองจุดนะสองจุดพอเนาะแล้วติดไหมคะ
จิค่ะ
ติดค่ะนี่โอเคสองจุดนะคะ
ยังค่ะ
นี่ดูดูนี่ดูดูดูกล้องก่อนนะสองจุดแล้วหนูต้องมีสอง
สองจุกนะยังไม่สองจุกเลย
สามเหรอ
สาม
โอเคเดี๋ยวเรียกว่าสองจุด
นี่จะไปผมแล้วยะยังผมนะคะผมยาวๆมานอนผมยำยำยำน้องเพชร
ถึงได้ดูก่อนโอเค
สวยจังคะ
สวยจังค่ะอ่ะติดนี่นี่นี่ เอาสีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
เอาสีแดงเออ จึ๊บจึ๊บ เฉยๆติดตรงนี้เลยไหมคะ เอาสีอะไรอีกคะ
เอาสีนี้ค่ะ
เยอะเลยคะ
เอาสีไหนอีกคะ
ติดแล้ว
นี่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ติดแล้ว สีแล้วเอาสีอะไรคะ
นี่ค่ะ
สีพิงค์นะคะเอาอยู่ตรงกล้องแล้วตรงกล้องไม่เห็นเลย
ใครกับปะ
โอเคดึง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 
นี่คือแล้วก็แล้ว
ไหนดูสิ
ที่บอกแล้วก็แล้ว ผมยาวขึ้นแล้ว
ดีใจไหมคะ
ไม่ใช่ผมยาวขึ้นแล้ว
ใช่ผมยาวขึ้นแล้ว
ให้เราใจแค่ให้คุณเพื่อนแล้
อ๋อ
ว
ตามเพื่อนแล้วเหรอ
ใช่ใช่
สวยไหม
สวย